ไม่ถ่ายแล้วก่อน แป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยว
น้องไม่ทัก น้องไม่ทักชุดภาคใต้เราเลยอะ
เราจะไปคุยด้วย
เฮ้ยสวยจังเลยแต่ละคน สวยมากเลย
ปลอมอีหลีสู
เอ้าเริ่มแล้วทุกคนมาแล้วค่ะ อ่ะพร้อมหรือยังคะ
บีบีบีบน้องก่อน
ขอเสียงทีม
หนึ่งสอง
ขอเสียงทีมนปหน่อย
ใช่ของเราอ่ะวันที่ 5
ว้าวนี่ละนี่มันที่หางว่างดิ
ได้
นี่หาไอ้อันนี้นัดฟาดแข่งครับไอ้นั่นแหละ
ทุกคน สักครู่นะคะเดี๋ยว ทางโน้นเขากำลังคุยกันอยู่ แชร์ค่ะแชร์บอกเพื่อนค่ะ ทุกคนแป๊บนึงนะ <laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
เอาไม่ออกเหรอ
อุ้ยตายแล้ว ฉันหันไปเลยเด้อเธอพร้อมยัง ทุกคนแป๊บนึงนะ
แพ้เห็น
ทีมพวกเขาแพ้แน่นอน
ทีมเราแพ้แน่นอน
<laughs>
มันเล่นมันนานไงมันเลยไม่เห็น
พวกคุณ มีพวกคุณมีเพลงคู่เตรียมมาหรือยัง พวกคุณมีเพลงคู่เตรียมมาหรือยัง
เพลงคู่
เอาแบบตรงๆหรือเอาแบบ
อ่ะ
อ้อม
จะเอาแบบตอบดาราไหม
เอาแบบดาราเอาแบบดาราจ้ะเอาแบบดาราก่อน
เอาตอบดาราก่อนดาราก่อนแล้วก็ตอบแบบผูเพื่อนกันเอาตอบดารา
แบบดารามา
แบบดาราไป
ก็ผมเตรียมไว้แล้วครับเพลงนี้ที่ผมจะต้องมาชาแนลที่ผมนี้แน่นอนครับ
ใช่ เตรียมแล้วพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะไปสู้กับ
พร้อมมากครับ
ทุกๆคนแล้ว
ใช่
กับทีมเขาแล้ว
แล้วตอบแบบ
อ่ะตอบแบบเพื่อน
เอาตอบแบบเพื่อนสิ
ยังไม่มีในหัวเลย
อีกสองคู่เขาขิงกันแล้วนะเน็กมีนงานแต่งคุณจน
เยาว่ะ
ครับ
เบลกับลำเพลินเป็นบุญเก่า
บุญเก่า
เขาเจอสายล็อกเราอ่ะ สายล็อกเลยเดี๋ยว
ของงานแต่งคนจนของพี่มนต์แคน
ใช่ ใช่
งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา
ใช่ ส่วนเบลกับลำเพลินนี่เป็น คู่
บุญเก่า
บุญเก่าเขาไปลองอยู่ในวัดเลยเด้เขามีซีนลองอยู่ในวัดเลยเด้
อ๋อ ว่า
ข้างโบสถ์จีบกันอยู่ข้างข้างโบสถ์
mentor มาค่ะ
เมนเทอร์
โอ้ยมันเถอะกำลัง
ข้าวสวยอยู่
จะครบยังไงมันเหมือนนะ
แสดงว่าวันที่5ไม่ได้แล้วเหรอ
เม่นเธอจะมาบอกกับทีมเจ้าไหม
ใจให้ใจให้
โอ้ยท่านก็พูดไปดี
เอาฉันเธอไปดีกับทีมเธอมาเร็ว
อุ้ยละ
พูดสิ
เอาจับมือเราหนึ่ง
รู้กับไปพี่อยากไปขิงมาเยอะมากว่าทีมเราแบบปัง ทีมเราแบบ
อุ้ยอุ้ยเบิ่งอันนั้น
ขิงหวาน
ตอบแบบดาราไหมพี่เขาชื่นใจ
ก็เตรียมการไว้แล้วครับวันที่6นี้
ผมก็ตี
เตรียมพร้อมทุกอย่าง
ให้มันเธอเขาอยู่กลางดีกว่า
รู้ไหมว่าชื่อทีมของลำเพลินจะเป็น อย่างก่อนนะ
หลวงพี่แม่ชีไม่ออก
ไม่ออกก็แปลว่าทีมลำเพลินกับเบลเป็นแบบ เบาเป็นแบบไปวัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมส่วนอีกทีมนึงอ่ะรูบี้ไม่มีรูบี้คือมาขยี้หัวใจ แต่ทีมเราอ่ะชื่อทีมปังมาก
ชื่ออะไรครับ
นุ๊กปลายหญิงขายขิงอย่างเดียวแปลว่าทีมเราอ่ะ
ไปขายขิงอย่างเดียว
ขิงเก่งแล้วก็หวานเก่งทีนี้ก็เลยมีแบบเต้าแฟนๆอ่ะบอกว่าโอ๊ยจะหวานสู้อีกสองคู่นั้นได้ไหมเพราะว่าอันนั้นก็หนึ่งคู่จริง
ครับ
อีกหนึ่งคู่จื้น เราว่ายังไง พูดไปเลย
ก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีครับ
เพลงเราเป็นยังไงเพลงเราอ่ะ
เอาตรง
เออ พูดสิหัวใจไหม
เพลงรักวันนั้นเดเพลงรัก
บอกขิงเขาแม่หนู
ผมมีแล้วผมจะบอกให้ คือคุณเน็กกับคุณ มินตา
อืม
คุณเป็นคู่จริง
เออ
คุณละเพลินและคุณมิน
ลำเพลิน คุณเบล
คุณละเพลินและคุณเบล
เบล
คู่จื้น
คุณเป็นคู่จื้น
เออ
คือ ผมไม่อยากจะพูดมากครับมันเถอะครับ
ใช่ไหมคะ
พวกเรามันจะออกมา เอง feel พวกเรามันร้ายกาจมากนะฝากถึงทั้งสองคู่เลยและเพลงพวกเราที่เตรียมไว้นะ
อ่าฮะ
โอ้โหไม่อยากจะพูด
พูดเลย
ให้พูดเลยเหรอให้พูดเลยไหม
พูดเลย พูดเหรอ
ให้พูดไหม
เอาพูดได้เพลงหนึ่งเอาพูดได้
อ่ะ
อ่ะ
ยังไม่เตรียม
<laughs> โอ้
ไม่เจอบอกว่าพูดได้เพลงนึง
ไม่พูด
ไม่พูดเลยเหรอ
เราเก็บไว้ดีกว่าแต่ผมบอกเลยว่าผมเตรียมไว้แล้ว
อ่ะ เขาคือเบอร์นัดกันเนี่ย <laughs> ไปไปคะแล้วทีเนี้ย ป้าแฟนๆอ่ะก็กลัวว่าไปไปจะเหงาพี่อยากจัดเพื่อนมาให้3 คน
เฮ้ยเมนเทอร์ เล็บคม
อุ๊ย
บอกแล้วตัดเป็นสามเหลี่ยม
โอ้ย
ใช่ โอ้ยกันลืมแล้วว่าฉันเอาอย่าง
ทำไมพวกคุณมาทำแบบนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าการรักษาเล็บมันยากมากเลย
ไม่ได้เป็นเรื่องโก ทีมแตกคือ โอ้ยจังจะลืมพี่อ่ะมีคนมีแฟนคลับอ่ะก็กลัวว่า FC จะเหงาแล้วก็กลัวว่าแบบอุ้ยไปไปจะแบบว่าไม่ร่าเริงทีนี้ก็เลยจัดเพื่อนมาให้ถึง3 คนก็คือคุณเจ๊คุณออฟแล้วก็
แกปเปอร์พีค
แกปเปอร์พีคซึ่ง3 คนนี้คุณรู้ไหมว่าเขาจะมา cover เป็นผู้จัด3 คน
หรอ
ใช่ มี3 คู่อันนั้นเป็น3ที่
อ๋ออันนี้3คู่อันนั้นเป็น3ที่
3ที่ใช่เขาก็จะมาเนี่ยมาช่วยมาเล่นเอยกับไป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 คิดว่าเขาจะมาช่วยเรา จะมาช่วยเราใช่ไหม
ไม่น่าจะมาช่วยนะ ดูจากทรงของเขาทั้งสามคนแล้วเขาน่าจะมาป่วนเราแล้วทำให้เราปวดหัวกว่าเดิมครับผม
ใช่ไหมเขาจะทำให้ความรักของเรามันยังไงมันยังไง
ก็ต้องรอดูจากทรงแล้วนี่ไม่น่ารอดนะครับเนี่ย
มีแค่3 คนเหรอครับ
ใช่
อ๋อผมถามมันเนอร์เอ้ย
ไม่เชื่อ
mentor หนึ่งคำได้ไหม ไม่เลือกผู้มันได้ไหม
เฮ้ยเขาอาจจะมีสปิริตของเขานะศักยภาพของเขา
ไม่ผม
เขา
แหละ
คิดว่ามัน
อาจจะมีซิฟิลิส
ก็
ก็ดีอยู่แหละผมว่านะ
อือฮึ
ถ้าเอาเขาทั้ง3 คนมาเพราะว่า สร้างเสียงหัวเราะได้
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ
อืม
คิดที่ไม่ออก
สดมากเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้ว่า
ใช่ครับ
เห็นทีมลำเพลินเบลไปแล้วใช่ไหมคะเห็นทีมเน็กมีนไปแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหญิงก็กล้าพูดเลยว่าทีมของ
ครับ
mentor หญิงนะคะชนะเลิศแน่นอนขายขิงอยู่แล้วนะคะนี่คือจุดนี้
อ่าใช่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 
เอาขิงต่อว่า
คิงต่อแน่
ขิงต่อแน่ไป
พวกเราไม่อยากจะขิงหรอก
เออฉากทะเล
อะไรนะ
คุณรู้ไหมว่าแล้วสุดท้ายแล้วทั้งหมดพอเพลงรักจบไปแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ตอนจบน่ะในซีนสุดท้ายของคอนเราอ่ะจะเป็น
ครับ
feel ทะเล
ครับ
ดีดกีตาร์
อะคูสติก
คุณนุกก็นุกปายก็จะแบบเป็นอะคูสติก
โอ้ เพลงก็ติดที่คุณเตรียมมันก่อนเหรอ
คุณตี
อืม เพลงน้องเป็นสาวขอนแก่นเหรอคะ
ไม่คือจริงๆแล้วพวกเราก็มีหลายๆเพลง
อืม
ครับ
ที่มันเข้ากับธีมพวกเรานี่แหละที่มันเข้ากับพวกเราสองคนแต่ว่ายังไม่เอามาร้อง
อืมวันงานจะร้องไหมคะ
ก็ไม่ยังไม่ร้อง
โอ้ย
มีอยู่
ครับ
มีอยู่เนาะ
แต่ว่ามีอยู่คือถ้าอยากให้ขิงก็ไม่อยากขิงมากครับเพราะว่าไอ้ฝั่งเน็กมีนเขาก็เป็นเพื่อนเนาะก็ไม่อยากที่จะไปทำร้ายเขามากมาย
ใช่ อ่า
นี่ไม่ทำเนาะ
ฝั่งไอ้พี่ลำเพลิน
กับคุณเบล
กับคุณเบลน้องเบลก็เป็นน้องสาวที่น่ารัก
ใช
น้องเบลน้องเบล
พี่ลำเพลินก็เป็นพี่ชายที่แสนดีสมัยก่อน
ใช่
สมัยก่อน
คือ
สมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้
สมัยก็เหมือนเดิมเหมือนพี่ชายเหมือนเดิมแหละแต่
อ๋อ
สมัยก่อนที่เราอยู่ด้วยกันไง
อ่า
ก็คือไม่อยากทำร้ายเขาทั้ง4 คน
อ่า
ก็
อืม
ตอนนี้ยังทันนะครับ ยอมแพ้ซะ
โอ
เฮ้ย
ยอด้ สุดยอดมาก
ยอมแพ้ยอมแพ้เลย
พูดตรงนี้
ไม่อยากขิง
ไม่ขิง
ไม่อยากทิ้งไม่อยากทิ้งแต่บอกให้เขา
ยอม
ยอมแพ้ซะ
อ่
แพ้ซะ
โอ้โห
า
มันรับไม่ได้ถ้าจะให้เรามาขู่พี่มาขู่เพื่อนมาขู่น้องเงี้ย
อ่า
มันไม่ได้จริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อือหือ
มันไม่ย้ำจริงมันไม่ได้จริง
มันไม่ได้แล้วต้องทำไง
ยอมแพ้สิ
โอ
เพราะว่าคู่เรานะคะ
้
win อยู่แล้ว win win อยู่แล้วแล้วยิ่งมีตัวช่วยนะคะอีก3ท่านมาเพิ่มนี่บอกเลยว่าคอนเราวันที่เท่าไหร่คะ
ครับ วันที่
วันที่6
6ครับ
เออเดือนไหนคะ
เดือน
ค่ะ
เออเดือนนี้
สิงหาครับ
6 สิงหานี้เจอกับพวกเราแน่นะคะในคอนเสิร์ตเสียงเรียกร้องของความคิดถึงโดยผู้จัดสามสีนะคะผมใช่นี่ก็คือทีมลูกปลายหญิงขายขิงอย่างเดียวแต่ว่าแน่นอนว่าขายขิงเก่งแล้วนะคะอย่างอื่นก็เก่งด้วย
ครับ สามสี โอ้โหชื่อ ครับ
ต้องทำยังไงนะ
อะไรนะ
ต้องทำยังไงนะ
ยอมแพ้
อุ้ย
ย้ำมาก็ไม่บอกกันก่อนเว้ยเกือบลืม
แล้วแฟนๆถามว่ากกหูจะเต็มวงไหมคะ
ก็ไม่รู้ครับไม่อาจก็ไม่เราเวลาร้องเพลงเราก็ มองหน้ากันอยู่แล้ว
ใช่ไหม เดี๋ยวเชิญ cover mentor คุณรู้ไหม
Mentor
เฮ้ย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  เฮ้ยใครเอาอะไรมาเนี่ย
เอามาให้น้องอยู่ตรงกลางให้น้องอยู่ใกล้ๆกัน เอาดูรองเท้าคุณดูรองเท้าดูรองเท้า
เธอ
อ๋อต้องมาเอา
ก่อน
mentor ค่ะ mentor ของผี center รายการค่ะ
มา
โอ้โหรองเท้ามียี่ห้อด้วย
รายการค่ะหนีเที่ยวค่ะคุณต้องมาทำหน้าที่เป็น mentor ค่ะอ่ะ
เหมือนมากนี่ไงเหมือนมาก
หนึ่งสองสามค่ะว่า
สวัสดีค่ะเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา3 4 4 เที่ยว
3 4 4
เฮ้ย
คุณคือใครคะ
อ่ะถ้าให้ผมเดานะแต่ทุกคุณต่อจะต้องสามคนนี้ใช่ไหม
ใช่
ใครจะเป็นคนนี้วะ
ให้ทายให้ทาย
เพราะว่าแกปเปอร์เป็นคนนี้เป็นพี่
กูชี่ค่ะ ชื่อกูชี่เอาลูกพี่เอาลูกพี่
ใช่ไหมถูกไหม
โอ้ย
ออฟสเตทฟัส อ่ะผมเดานะ ออฟสเตทฟัสจะเป็นคนนี้
เออเป็นน้ำตาล
จะเป็นคนนี้
ผมว่าพี่เขาได้ยินเรา
นี่เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนไหมพี่หญิงมาจับกล้องค่ะพี่หญิงมาจับกล้องดู
ไม่พี่เดาเอาเพราะว่า ดูจากลักษณะ
ไม่เอาทำไม่ชอบก็ได้
แกปเปอร์
เอาไหมคะ พี่ลองพี่สู้กันแบบนี้
เออ
นี่
นะ
ดูดิคุณเป็นคนนี้ใช่ไหม
ใช่
คุณลองทำนี่ นี่ดูดัดจริตสิมีไหม
ดูดัดจริต
นี่ ดัดจริตเหมือนมาก
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้
อันนี้มือหรือเท้าพี่
เอา
ล่าสุด
ล่าสุด
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
ว่าไงวะเพื่อนสาวไหม
เขาขอไปทำความรู้จักกับคุณอ่ะ2 วัน 2 คืน
ก็
ไม่ใช่คือ
ฉันมีคลิป
คุณรูบี้คุณพูดผิด คือหญิงไม่ได้ขอ 2 คืนอันนั้นคุณน้ำตาลขอ2 คืน
อันนี้คุณน้ำตาล
cover น้ำตาลเหมือนไหมอ่ะ
เหมือนไหม
อันนี้อยากจะไปทำความรู้จักกับพี่เขาตั้ง2 วัน 2 คืนใช่ไหม
เฮ้ยไอ้แก ไปแล้วเนี่ย
ผมคืนเดียวพอคนนี้
ให้ตายเลยค่ะ
เดี๋ยวเหมา เดี๋ยว หญิงขอคืนนึง
อันนี้ค่ะ
เอาให้กินยา
อันนี้
กินยาแล้วห้องน้ำเลยค่ะ
เป็นรูบี้หรือเป็นนักเลง รูบี้มีวลีเด็ดอะไรคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไง
คนลุก
คนลุกอ๋อ
คนลุกปวดขี้ตลอดอ่ะคนนี้
เรื่องไหน
เรียบร้อย
อะไรแล้วนี่ไงคุณอันนี้เรียบร้อยฉันไม่ได้รู้เลยว่ายังไง
ไม่ดิฉันบอกว่าทีม
คุณจะเขินไหมคุณจะเขินไหมวันจริงอ่ะ
ในเมื่อพวกเรา เขาเป็น
cover
เป็น
mentor
แล้ว นุกเป็นเขาเป็นปลายเขาเป็นนุกให้ดูได้ไหม
เออ
ดูด้วยกันนานๆเนี่ยรู้ได้ไหมว่าเขาเป็นคนบุคลิกไงอย่าง
นี่ไงเขาเริ่มทำงานแล้ว mentor เขา
เขาเริ่ม แล้วคุณทำดีมากคุณเป็น mentor ดีมาก
ทีมเราดีมาก
พี่ไม่ได้
เอา
เอาเรา
ปักเต๊ะ
บอกอันนี้
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่เนี่ย
ตายทำไมสวยจังเลย
บอกว่าไปแบบนี้นะ
อืม
พยายามแท้
ตายหล่อมากเลย
น้องรักไอ้เต้น้องรัก
ไม่ปลายไม่กอดผมหรอก
เรา เอาไป
พี่ปลายสวยจัง
เอ๊ะ
เอ้ย อันนี้ mentor ทำงาน
อ่ะ ไอ้ผมให้ผมทำด้วยเหรอกับไป
ไม่อันนี้คือ พี่หญิง
พี่หญิง
mentor นี่เขาเป็น mentor คุณต้องให้เกียรติ
พี่หญิงคนนี้ อยากจะไป
คือ ถ้าเราแบบอย่างพี่เสกเราก็รู้จักพี่เสกว่าเขาเป็นยังไงแต่พี่คนนี้เราไม่ได้ติดตามเฟซไม่ได้อะไรเรามีเพื่อนอยู่ในเฟซอยู่แต่ว่าเราไม่รู้แต่
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ว่าบุคลิกเขาเป็นยังไงอยากจะรู้จักสักคืนนึง อันนี้รู้อย่าง
ผมยังไม่เฟซเท่าไหร่ผมสัก2 คืน
2 คืนพี่เอาในสี่ไปเลยสี่พี่สี่ อันนี้1 คืน2 คืน
อันนี้3 คืน
พี่สี่
ไม่
อยากรู้จักเลย
พี่สี่
เดี๋ยวไม่ต้อง
4 คืน
แล้วจากจบนี้ผมก็จะปิดเฟซบล็อกหนีบล็อก
นุ๊กคู่นี้ต้องทำความรู้จักกันสัก100 วัน
100 วัน
ใช่
ไม่ผม
ทำบุญเลยไหม
100 วันเหรอ
กำลังดี
ผมห่วงพี่ผม
เดี๋ยว นุ๊กใจเย็นใจเย็น
อ่ะ
อันนี้ไลฟ์สดเหรอครับ
ไลฟ์สดค่ะ
ในเพจไหน
เพจ3 เมื่อกี้พวกคุณพูดว่าอะไรนะสามเลยนะ
3 4
3 4
เดี๋ยว เอาไหม
ไอ้นี่มันคนพูด
ใช่
สามสีอะไรนะ
พูดดังๆให้มันชัดๆ
อ่ะสามสี
สามสีอะไรนะ
สามสีหนีเขียว
อ่ะขึ้นคิวเลยค่ะขึ้นคิวค่ะขึ้นคิวค่ะ
หญิงไม่พูด
มันเป็นพูดหยอก
พูดหยอก
อันนี้ชื่ออะไรนะ
โอ้ย
หญิง
อันนี้
น้ำตาลยืนแมนมากอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ลูบี้ค่ะลูบี้ลูบี้
แค่นี้ก็ฮาแล้วค่ะ
เอออ่ะขายคอนให้หน่อย
ได้เพลงหรือยังได้เพลงหรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เพลงนะคะ
แต่ผมไม่อยากขิงพี่เขาแล้วผมไม่อยากขิงทั้งพี่ทั้งน้องผมเลยสี่คน ผมไม่อยากทำไม่ได้
แล้วคุณจะทำยังไง
อะไรนะ จำได้ไหม
หญิงเขาทราบได้ไหม แข่งอะไรกันไม่รู้เลย
ร้องเพลง
รู้สึกยังไง
คนลุกค่ะ คนลุกเมื่อมือ
ลำเพลินนะไปบ้านเน็กไปเรียนประขวัญบ้านเน็กไปเรียนน้ำลำเพลินเขาขายจะปักคอประขวัญ เขาขายจะแบบเขาบอกว่าเขามีของมาตีประขวัญเขาบอกเขาว่าขิงคุณแบบ เลยอ่ะ เตรียมอะไร
แค่ลำเพลินกับเล็กมีแค่ของดีคุณลูกตาลเอาของขลัง
ทำไมรู้
คุณน้ำตาลคุณน้ำตาล
ไม่รู้อ่ะนี่สายของขลัง ทำไมรู้อ่ะสายของขลังจริง
ก็นี่ไง
ต้องมีแล้วเนี่ย
อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะคุณตาลเขาเรียก
ไม่เอางี้แล้วกัน
กระตุด
คือมันจะไม่สมมันไม่สมจริงแต่แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าพี่เขาใส่อะไรอะไรอะไรบ้าง คุณจะได้ใส่มาตามอ่ะพี่ถือกล้องถอดเลย
เป็นบ้าหรือไงล่ะคุณขออัดคลิปก่อน
ใจเย็นใจเย็น สุดเลย
รับฟังนะ
ได้เดี๋ยวไปดูด้วยกัน
ไม่ อันนี้แค่ไลฟ์นะ
อืม
แล้วคนมันจะเป็นยังไงมันจะหวานไหมอ่ะ
ไม่ต้องมีเพลงแล้ว
แบบนี้หรอกครับ
ใช่ไหม
ผมบอกเลยมันเละ
จริงเหรอ
ไม่มา
เออเออเออ
เขารับบทนั้นอยู่แล้ว
ให้ผมรับประกันได้เลยว่านุกกับปายมันก็อยู่แล้วแหละ มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว มันไม่ต้องมีอะไรมาเจือปนไม่ต้องมีอะไรมาบังคับหรือมาต้องบทอะไร
นุกปายมันธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติ
แล้ววันงานคุณจะงูเหลือมขึ้นไปด้วย
นี่ mentor ต้องขึ้นอยู่แล้ว เออ
ไม่อยากรู้ว่ามันแข่งอะไรกันไม่รู้
อุบไปอุบไปเราเดี๋ยวเราข้อมูลเป๊ะมาก
น้ำตาลเป๊ะมาก
น้ำตาลนี่เป็นฐานข้อมูลเป็นสายสืบรู้ทุกเรื่อง
เอารู้ทุกเรื่อง
ใครเดินผ่านนี่รู้
ใช่
เป็นคนยังไง
พี่หญิงนี่จะเป็นสายหน้าเบี่ยง เป็นสายแบบแรงเป็นสายร้ายๆ เป็นคนที่เป็นตาย่านที่สุด ส่วนรูบี้เป็นคนเสียงดังโก้ก้ากแต่เป็นคนที่แบบละมุนีที่สุด
บุ้ย
อะไรนะ
ละมุนี
ละมุนมากเลยละมุนมาก
โอ้ยตลก
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนุกปายก็
สุดท้ายนะ
ตามสไตล์
มีทะเลต้องได้ใส่ชุดแล้วแบบอคุติ ทีมสุดท้าย
เจ๊ไปบอกหน่อยว่าแข่งอะไร
ในวันเตรียมชายหาด
โอ้หล่อเท่
ในวันเตรียมชายหาดอะก็มันก็ไม่แน่นะ
ที่ฝั่งอะไรได้แต่ที่ของพี่ท่านเป็นเพลงคู่
เอาไปพี่ไปพื้นหัวเลย
เออบีบ
เอ้ยอย่าฝ่าบีบ
มาทีละสองมาทีละคู่ใช่ไหมนุกปายแล้ว mentor ก็จะเป็นคนคุมทีมให้เพราะพี่ก็จะเอาโจทย์เพลงเนี้ยไปทำทีมว่าจะทำเป็นแบบข้างวัดข้างโบสถ์เขาทำการจีบกันอยู่ข้างโบสถ์เพราะว่าเขาเป็น
จีบกับใคร
บุญกัน ก็ลำเพลินกับ
ไม่น้ำตาลจีบใคร
ทีมลำเพลินเบล
หมายถึงว่านักร้อง
คุณเป็น mentor
แล้ว
คุณเป็น mentor ผมไป
ใช่คุณเป็น mentor คู่นี้
เป็นชื่อคือเหรอคุณไม่รู้จักคนหนึ่ง
mentor คือ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
โปรโมทจนเสร็จแล้วมึงไม่รู้เรื่อง
ไปบอกเขาไปสิคะ mentor คืออะไร ไปบอกเขาไปลูก
mentor แปลว่าอะไร mentor แปลว่าอะไร
อันนี้เขาอมด้วยเหรอ
ไม่ใช่อันนั้น
อันนั้นลูกอมไม่ใช่มาก
เดี๋ยวคนเก่งภาษาอังกฤษจะบอก
ไม่เคยเรียนมา
คนเก่งภาษาอังกฤษต้องฟัง
ฟังไว้ดี
เออ
เรียนจบจากคณะนิเทศ
เอ้ยว่า
mentor มึงเห็นไหมอยู่ตึกเขามีเขาขึ้นไปต่อเขาสร้าง mentor คือก่อสร้าง
อย่างวะ
มัน
คือวันนั้นเขาจะดูแลเรา
เออ นี่นี่นี่
ของแบบนี้ไม่ได้ถือ
เออ
ทุกคนเปรียบเสมือนขี้ข้า
เอ้ย
เอา
ต้องดูแลผม
ถ้าเป็นศัพท์ทางสเปนอ่ะถ้ารับใช้
mentor แปลว่าค่ารับใช้
ซ้อมได้ไหมแบบอันนี้อยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับลำเพลินเบล
ลำเพลินเบล
อันนี้อยู่กับเน็ก
เน็กมีน
อยู่กับผม
ซ้อมเลย
สมมติเลย
ปั๊บเราสมมติ
เพลงรักเพลงรัก
เพลงรักเพลงรัก
นุกต้องร้องเพลงรัก
อ่า
นุกต้องร้อง
เธอต้องบีบต้องบีบต้องบีบ
ว่านุกร้องให้นุกร้องท่อนหนึ่งท่อนสองเราไปท่อนสองสามฟังเนี่ยนุกร้องท่อนหนึ่งท่อนสองนะ โรงแรมเดิม
mentor กูแม่งจังไร
เอาประมาณนี้ใช่ไหม
ความจริง mentor ก็จะอะไรแบบนั้น
ประมาณ
แบบนั้นเลยใช่ประมาณนั้น
ครับ
แล้วซีนบนเวทีคุณสมมติว่าซีนเนี้ยมันเป็นฉาก love scene แล้วคุณบอกว่าอารมณ์
ขอคนตาก่อน
inner มันไม่ได้เหมือน love scene อะเอา love scene love scene เราลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกปเปอร์ทำให้ดู
Love scene คุณบอกว่าฉากนี้ไม่ได้คุณก็ต้องแบบทำซีนนี้ใหม่นะคะที่คุณเป็น mentor เหมือน The Face เหมือนนุกกับไปก็เลยแบบฉากนี้มันต้องแบบ in love แบบนี้แต่ mentor บอกไม่พอใจคุณก็เข้าไปซุก
ผมกลัวฝั่งพี่เพราะว่าฝั่งผมก็ก้ำกึ่งระหว่างก้ำกึ่งกันอยู่ก็เล่นกันนิดๆหน่อยๆฝั่งนี้ก็เป็นคู่จื้นเขาบอกคู่จื้นอยู่แล้ว
จื้น
ลำเพลินกับเบล
คู่
แต่ฝั่งนี้มา
ไปแล้วนี่เขา
คู่จริง
กันผมกลัวเขาจุ๊เขาจะเอากันบนเวที
ผมก็ยืนแล้วพี่
คุณได้
ถ่ายไหมถ่ายไหม
คุณได้สิทธิ์นั้น
ถ่าย ส่งให้ผมด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูด้วย
ไอ้พวกพี่รู้สึกเหมือนผมไหมเห็นไอ้ขนตาแล้วรู้สึกคันคัน
เราบอกแล้วมันคล้าย
ฮะ
มันคล้ายเหรอ
ใช่แน่ยุ่งนิดนึง
คล้ายอะไร
คุณถามว่ามันคล้ายเขาเรียกว่าเยื่อหุ้มรูทวาร
ขนตูด
มันคืออะไร
ขนตูด
ชอบมากเลยอ่ะอันนี้ซีนแรกจบไปแล้วเนาะซีนที่สองก็จะเป็นนุ๊กปายก็เป็นช่วงคอนเสิร์ตซีนที่สองมุกโตกับยูตลอด
บอกซ้ำนี่ละพอแล้ว
บอกสัก
บอกสุดท้ายนะ
บอกพอเนี่ยพอแล้วไม่ได้
เออต้องมีละ
ใช่ไหมพี่ชอบใช้ขา
รู้สึกยังไง
รู้สึกขนลุก
บอกแค่นี้ที่เหลือให้ไปดูในคอน
ที่เหลือไปดูฝากหน่อยฝากหน่อยวันที่วันที่อะไรนะ
เอาฝาก
วันที่
วันที่7นะคนเราวันที่7
ผู้ใดบอกวันที่7
โอ้ยนู่นตอนแรก
วันที่เท่าไหร่นะคะ
6 สิงหาคมนี้ครับ
สิงหาคมนี้
สิงหาคมนี้ครับผมก็มีเพิ่งมีเราเพิ่มขึ้นมาเมื่อมันมานี่แหละ
เมื่อมัน
คือคนตอนแรกคนแค่3,000
ผมมีเราเข้าไป10,000อย่างนี้เหรอ
ไม่คนประมาณ5,000ก็เลย
เขาก็เลยกดออกเหรอคะ
แต่ว่าผมบอกพี่สิงห์ค่าครึ่งเดียวนะเมื่อรอบก่อนไม่ครึ่งเดียวเราไปไหมวะครึ่งเดียว
ไป
รอบที่แล้วค่าตัวเท่าไหร่แสนเท่าไหร่
180,000
ใช่รอบนี้250
วันที่6อ่ะคือตอนเนี้ยดาวสุกร์เขา
โอเคครับ
ไปเจอกันครับทุกคน
ด้วยนะครับก็แน่นอนกับ3 mentor นะครับแล้วก็
ไม่จิ้ม
คนเนี่ย
ให้
เรียกร้องของความคิดถึง
เรียกร้องของความคิดถึงครับผมก็จะมีนุ๊กปายแล้วก็นี่คือก๊อปปี้ mentor ครับสามสีทั้งสามคนแล้วก็มีเน็กมีน
ผมขอ
แล้วก็พี่ลำเพลินแล้วก็น้องเบลนิพาดาครบรสแน่นอนนะครับต่างคนต่างไม่ยอมกัน
เวทีไม่ใช่เวทีวันนั้นเรียก
เราเกี่ยวไว้หมด
ชอบมาก เวลาน้ำตาลของเราต้องปิดปากไว้นะคะเขาไม่คนเรียบร้อยนี่ไง
ตัวนี้
เออโอ้โห
จริง
เออ
เขาแบบพี่เขาไม่ถูกสองมือต้องหัวเราะนี่
แล้วก็มีนายมา
หัวเราะให้มันได้
พี่ลองหัวเราะฟังหน่อยพี่ หัวเราะให้ฟังหน่อย หัวเราะให้ฟังหน่อย
พอแล้ว
เอาตัวไหน หัวเราะหน่อย
เดี๋ยวถือให้
ไม่ไหวแล้ว
โอเค
เออว่ะเราก็เป๊ะเนาะ
อ่ะพอละ เจอกันวันที่ 6 นะคะ บ๊ายบาย อ่ะสิ บายบาย
แกอย่าลืมนะวันที่ 6 อ่ะ
โอเคเลยแต่
ใช่ปะ
ฮะเป็นแต่ละคน พร้อมใช่ค่ะพร้อม
cover ปะคะ
แก
อันนี้ใครคะ
cover เป็นน้ำตาล
แล้วเราก็ไม่เอาอะไรเลยค่ะ
เออ
อ่ะติดหน่อย
โอเค เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเอาเดินตามดิฉันมาทำไมคะ สำหรับวันที่ 6 สิงหานี้นะคะก็เชื่อว่าสนุกแน่นอนเมื่อกี้นี้เป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆโอ้โหแค่ดูแบบ spoil เล็กๆยังสนุกขนาดนี้แต่ว่าวันที่ 6 นี้นะคะ ใครที่ซื้อบัตรไม่ทันเสียดายแน่นอนดังนั้นแล้วกระซิบบอกนิดนึงว่าอย่าไปรอซื้อวันที่ 6 เด้อเด้อแม่เด้อ ซื้อได้ให้รีบซื้อ เพราะว่าจะได้เข้ากลุ่มไวๆรับรองสนุก สนุกแบบไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
เออแค่เขาไลฟ์แค่นี้ก็สนุกจะแย่แล้ว
เออเอาไม่ขนาดไลฟ์แค่นี้ยังสนุกเลยอ่ะ
มันต้องมีซีนสำคัญ เราปิดไลฟ์เพราะมัน
เออ
ข้อหัวข้อนี้
อ๋อเธอจะไปพูดเออเออเออโอเคโอเค
แล้วคุณเจ๊แบบ cover เป็นดิฉันได้เหมือนมาก
โอ้ยเมื่อกี้ทุกคนลุมอ่ะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าแรปเปอร์ก็เป็นรูบี้ได้เป๊ะมากแล้วก็ที่สำคัญออฟเซตปัดเป็นน้ำตาลได้ใช่เลย
รู้มากจริง
มากจริงๆดังนั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปบีทอีกตอนจบนะคะ แบบจริงจังสำคัญนะคะไม่มีใครแอบ
บายเนาะบาย
ไม่มีไม่มีบ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะ
สามสี
มีเที่ยวบาย